สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะเด้อ อ่าบ่ว่า เอฟ ซี ที่อยู่ทางไทยทางลาวเนาะค่ะเนาะฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาฝั่งเอเชียก็สวัสดีและขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่มีให้ป้าปุ๋ยมาโดยตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณขอบคุณบ่ฮู้ว่าสิขอบคุณจังใดเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีเพื่อนๆป้าปุ๋ยก็ถ้าบ่มี เอฟ ซี ป้าปุ๋ยก็บ่ได้อันมานั่งเว้าอัน <laughs> ให้เพื่อนๆฟังจังซี่เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อก็ขอบคุณ ขอบคุณที่เมตตาป้าปุ๋ยค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ <laughs> อ่า ป้าปุ๋ยก็สิมาเว้าเรื่องราวของป้าปุ๋ยละอีกละเนาะค่ะเนาะก็ตามชื่ออ่า ตามชื่อช่องป้าปุ๋ยละค่ะเนาะ Life ป้าปุ๋ย Life in ยู เค นี่แหละค่ะ นั่นล่ะป้าปุ๋ยก็สิมาเว้า ปุ๋ยก็บ่คิดว่าชีวิตเจ้าของสิได้มาอยู่อังกฤษเนาะค่ะเนาะมันก็มีมันก็มีอ่า มันก็มี มี มีแรง มีแรงอ่าเขาเอิ้นหยังล่ะ มีแนวจูงใจเนาะค่ะเนาะให้ป้าปุ๋ยอยากมาอยู่อังกฤษ อ่าแม่นหยังว่าติคือช่วงนั้นอัน พี่ชายป้าปุ๋ยบ่สำบายค่ะ แล้วป่วยหนักเนาะ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วล่ะค่ะ ยี่สิบปีที่แล้วเนาะเราป่วยหนักบัดนี้เราบอกว่าเราเป็นห่วงหลานว่าซั่นเป็นห่วงลูกเรามีลูกอยู่สองคน คนหนึ่งก็อายุ อายุปปหกคนหนึ่งอยู่มสี่ก็บอกว่าเป็นห่วงลูกย้านลูกบ่มีอนาคตว่าซั่น ย้านลูกบ่ได้เรียนหนังสือว่าซั่นว่า ป้าปุ๋ยก็สะอึกเลยโอ้สิซอยจังไดครอบครัวก็ยากจนเนาะ ครอบครัวก็บ่ได้มีฐานะหยังเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะ ป้าปุ๋ยก็สะอึกเลยโอ้สิซอยจังไดเนาะป้าปุ๋ยก็คือป้าปุ๋ยบ่ปาก ป้าปุ๋ยก็สะอึกป้าปุ๋ยก็คิดอยู่สิซอยหลานจังได บัดนี้ ประมาณ บ่ ประมาณสองประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละเราก็มาเสียชีวิต เสียชีวิตพี่ชายป้าปุ๋ยเสียชีวิตแบบตาบ่หลับด้วยค่ะเด้อเพราะว่าเราเป็นห่วงลูกเนาะเป็นห่วงลูกหลาย เป็นห่วงลูกย่าน เนาะพ่อแม่ทุกคนเนาะ เป็นห่วงลูกลูกยังน้อยอยู่ก็เลยเป็นห่วง อีกอย่างหนึ่งหลานป้าปุ๋ยสองคนนี่ก็เป็นเด็กเรียนดีนะ ป้าปุ๋ยก็โอ้สิเฮ็ดจั่งใดก็เลยไปไหว้หน้าศพก็เลยก็เลยก็เลยสัญญาอ่ากับอ้ายอ่าตรงหน้าศพก็เลยสัญญาว่าสิพยายามหาชีวิตอ่าเฮ็ดพยายามสิเฮ็ดชีวิตให้ดีขึ้นอ่าถ้าชีวิตตัวเองดีขึ้นสิบ่ถิ่มหลานป้าปุ๋ยก็พยายามดิ้นรนก็ดิ้นรนทุกอย่างล่ะค่ะก็ดิ้นรนทุกอย่างเนาะอยู่ๆก็ได้มาอยู่อังกฤษนี่แหละค่ะได้สามีฝรั่งนี่แหละเพื่อนๆที่เขามาใหม่ยังบ่ทันได้รู้เรื่องราวอ่าชีวิตป้าปุ๋ยก็ย้อนไปเบิ่งคลิปแรกๆได้เด้อค่ะเด้อว่าชีวิตป้าปุ๋ยเป็นยังไงก็ได้มาอยู่อังกฤษเนาะนั่นแหละป้าปุ๋ยก็เลยก็เลยตัดสินใจมาอยู่อังกฤษมาอยู่อังกฤษนี่บ่ได้คิดว่าสิได้สามีรวยเด้อค่ะเด้อคิดว่ามาอยู่พี่แล้วมาอยู่เมืองนอกแล้วอ่าได้มาทำงานหาเงินเพราะว่าค่าเงินทางเมืองนอกไปแลกเงินไทยมันสิได้หลายในความคิดของเราเป็นแบบนี้เนาะโดยที่เราบ่บ่บ่รู้เลยว่าเราสิมาเฮ็ดงานอิหยังอ่าคิดว่าคิดแต่ว่ามาแล้วต้องได้งานเฮ็ดต้องมีงานเฮ็ดพอมาถึงแล้วมันบ่แม่นค่ะมันบ่แม่นเนาะกว่าสิได้ทำงานภาษาเราก็บ่ได้กว่าสิได้ทำงานก็เป็นปีค่ะต้องไปเรียนหนังสือก่อนก็เป็นปีคือกันช่วงในระยะที่ปีนึงที่มาอยู่เนาะค่ะเนาะที่ยังบ่ทันได้ทำงานบ่ได้ส่งทั้งบ้านเลยก็ส่งแน่ค่ะส่งแน่นิดหน่อยบ่ได้บ่ได้ส่งบ่ได้ว่าส่งหลายอ่าเป็นกอบเป็นกำจังซี่นะเพราะว่าสามีป้าปุ๋ยลุงบ๊อบเราก็บ่ได้ร่ำรวยอิหยังเราก็หาเช้ากินค่ำนี่แหละค่ะก็อ่าคืออ่าก็คือหาเช้ากินค่ำคือคือบ้านเฮาเฮ็ดงานบริษัทอ่าส่งบ้านส่งรถคือจั่งบ้านเฮานั่นล่ะค่ะก็แบบนั้นล่ะบ่ได้ว่าเออสิมีเงินในธนาคารหลายๆเงินเดือนหลายๆบ่แม่นค่ะก็ก็ปานกลางค่ะก็คือคืออยู่บ่แม่นว่าอยู่อยู่ต่ำอ่าถ้าเปรียบเทียบอ่าหนึ่งสองสามก็อยู่ในหนึ่งนี่ล่ะค่ะหนึ่งนี่บ่แม่นว่ารวยเด้อค่ะเด้อคืออยู่อยู่ตรงข้างล่างเลยล่ะค่ะนั่นล่ะก็อยู่อยู่ตรงข้างล่างค่ะบ่ได้รวยค่ะก็คือสามนี่ก็คือเป็นคนรวยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เลขสามนี่คือคนรวยเนาะเลขหนึ่งก็คืออยู่ข้างล่างเนาะค่ะนั่นล่ะเราก็บ่ได้รวยแต่ว่าเราก็มีให้ส่งอยู่นานๆครั้งจังซี้นานๆครั้งก็บ่ได้บ่อยป้าปุ๋ยก็โอ้ยเป็นปีเนาะส่วนสิได้เฮ็ดงานก็ไปโรงเรียนพอไปโรงเรียนเสร็จก็ ก็ไปสมัครงานโรงแรม กับหมู่ที่เรียนหนังสือนำกันนั่นแหละก็ไปสมัครงานโรงแรมก็ไปทำงานอยู่โรงแรมเนาะ บัดนี้ทั้งบ้านก็บ่รู้คือกันว่าทั้งบ้านสิคิดจั่งใดเพราะว่า อ่าพ่อแม่ทุกคนที่ ที่ที่ ที่คิดว่าลูกมาอยู่เมืองนอกแล้ว อ่าสิได้มาอยู่บนกองเงินกองทอง มันบ่แม่นค่ะมันบ่แม่นเนาะซั่วเขาสิได้มาแต่ละบาทเขาก็ดิ้นรนคือกันค่าใช้จ่ายทั้งพี่ก็แพงค่าครองชีพก็แพงซั่วสิได้มาแต่ละบาทถ้าคนบ่ประหยัดอีหลีถ้าคนบ่อดอดออมก็บ่ได้คือกันค่ะ เนาะ บางครอบครัวก็คิดว่าลูกมาอยู่ทั้งพี่มาอยู่แบบสบายมาอยู่แบบมีเงินมีทอง บางคนก็อาจสิใช่ค่ะ อาจจะใช่บางคนอาจจะ อาสาอาสามีอาจจะ อาจจะรวยอาจจะเป็นคนมีเงินเงินเดือนสูงจังซี่นะบางคนก็อาจจะใช่มันก็บ่แม่นแทบทุกคนเด้อค่ะเด้อชีวิตแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะแต่ว่าอันนี้ชีวิตป้าปุ๋ยเด้อค่ะป้าปุ๋ยก็สิบอกทั้งบ้านตลอดว่ามาอยู่ในสภาพแบบใดป้าปุ๋ยก็สิบอก บอกแบบนั้นบ่ได้บอกว่าเออ อ่าพ่อแม่ต้องการหรือทางบ้านต้องการหยังบ่แม่นว่า สิได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างป้าปุ๋ยก็สิบอกว่ามาอยู่ในสภาพแบบใดส่วนสิได้เงินมาแต่ละบาท ป้าปุ๋ยก็สิบอกตลอด บ่แม่นว่าอยากได้หยังก็คือโทรมา แล้วทางนี้ก็สิหาให้โลดได้โลดมันบ่แม่นป้าปุ๋ยก็สิบอกแบบนั้น อ่า ก็บอกครอบครัวว่าประหยัดต้องประหยัดส่วนสิได้เงินต้องประหยัดต้องอดออมส่วนสิได้เงิน แต่บางครอบครัวก็เนาะก็คิดว่าลูกมาอยู่ทางนี้แล้วก็ต้องการหยังก็คือ ได้ตลอดเวลาจังซี่นะอันนี้ก็เป็นบางครอบครัวเนาะป้าปุ๋ยก็ขอโทษเด้อที่ที่ที่เว้าไปกระทบครอบครัวผู้ใดเนาะป้าปุ๋ยก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อนั่นแหละแต่ว่าครอบครัวป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยสิบอกครอบครัวป้าปุ๋ยแบบนี้เพราะว่าสามีป้าปุ๋ยบ่ได้รวยเด้อลุงบอกบ่ได้รวยเด้อหาเช้ากินค่ำคือกันแต่ว่าเวลาไปแลกเป็นเงินไทยนั่นมันสิได้หลายซื่อๆป้าปุ๋ยสิบอกแบบนี้แต่ว่าก็มีหลายคนเนาะค่ะเนาะมีมีหลายมีหลายคนมีหลายท่านคือกันที่ได้สามี อ่า มีอันจะกินเนาะค่ะเนาะนี่แหละป้าปุ๋ยก็บ่ได้ไป อ่าไปว่าไปกับ อ่าไปเปรียบเทียบกับกับ อ่ากับท่านท่าน ที่มีสามีรวยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าปุ๋ยเว้าในฐานะอ่าใน อ่าในสิ่งที่ป้าปุ๋ยเห็นเนาะค่ะเนาะในสิ่งที่ป้าปุ๋ยเห็น นั่นแหละเพราะว่า ป้าปุ๋ยก็เห็นมาหลายคือกันค่ะเห็นมาหลายคือกันว่า ว่าเขาอยู่ใน แต่ละคนอยู่ในสภาพแบบใดอยู่ในฐานะแบบใดเนาะค่ะเนาะป้าปุ๋ยก็เห็นมาหลายคือกัน นั่นแหละป้าปุ๋ยก็จะบอกครอบครัวตลอดว่าป้าปุ๋ยมาอยู่ในสภาพแบบใด กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนี่ มันยาก นั่นแหละ อ่ามาอยู่ปีแรกก็ไปเฮ็ดงานโรงแรมอ่ามาอยู่ปีแรกก็ไปเรียนหนังสือก่อนไปเรียนหนังสือจบ เอ็น ทรี วัน พอจบ เอ็น ทรี วัน เสร็จก็พากันไปเฮ็ดงานโรงแรมกับหมู่ที่อ่า อ่าที่ที่อยู่โรงเรียนที่เรียนหนังสือนำกันล่ะค่ะก็ไปทำความสะอาดนี่แหละค่ะปูเตียงจังซี่ล่ะ <laughs> ความรู้พอกำกานี่เนาะภาษาพอกำกานี่สิไปเฮ็ดหยังได้เนาะแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานโรงแรม เฮ็ดงานโรงแรมมื้อนึงก็เฮ็ดประมาณอยู่ห้าหกหกชั่วโมงแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหมดมื้อว่าบ่ได้เฮ็ดทุกอาทุกมื้อค่ะอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสี่มื้อ เนาะค่ะเนาะ สี่มื้อนี่ก็ได้เงิน ภาษีก็บ่ได้เสียช่วงนั้นเพราะว่าเขาสิมีเขาสิมีเกณฑ์ให้ว่าเงินเดือนได้รับเงินเดือนเท่านี้ได้เสียภาษี ได้รับเท่านี้ บ่ต้องเสียภาษี ป้าปุ๋ยสิได้รับ อ่าต่ำกว่าเกณฑ์ที่สิได้เสียภาษีก็เลยบ่ได้เสียภาษี ประมาณห้าหกประมาณห้าหก หกร้อยปอนด์โอ้ห้าหกร้อยปอนด์สมัยนั้นก็เงินหลายเด้อค่ะเด้อสมัยสิบหกสิบเจ็ดปีที่แล้วเนาะไปแลกเงินไทยก็ได้หลายเด้อ <laughs> ได้ประมาณสามหมื่นพุ่นเด้อสามหมื่นกว่าพุ่นเด้อเพราะว่าช่วง ช่วงสิบหกสิบเจ็ดปีที่แล้วค่าเงินมันสิได้หลายเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้ต่ำกว่าอ่ามันบ่ได้ต่ำคือทุกมื้อนี่เนาะค่าเงิน นั่นก็ไปทำงานโรงแรมทำงานอยู่โรงแรมได้ประมาณ ประมาณ ห้าหกเดือนประมาณนี้ล่ะค่ะประมาณราวๆนี่ล่ะ มานี่หมู่ก็ ชวนมาเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลมาสมัครงานอยู่โรงพยาบาล อ่าสมัครตามเอเจนซี่ค่ะ สมัครตามเอเจนซี่เขาก็ส่งไปโรงพยาบาลมานี่ป้าปุ๋ยก็ไปสมัครนำเขา พอไปสมัครเสร็จเขาก็ส่งป้าปุ๋ยไปสัมภาษณ์ ตอนนั้นยังบ่ทันออกโรงแรมค่ะออกจากโรงแรมเขาก็ส่งป้าปุ๋ยไปสัมภาษณ์อาจจะเป็นเพราะว่าเขาสื่อสารกันบ่ ภาษาเขาบ่ดีสื่อสารกันบ่รู้เรื่องเขาก็ถามว่าเธอพร้อมที่สิมาทำงานได้มื้อใดอาทิตย์เพราะว่าป้าปุ๋ยสิไปสมัครแค่เสาร์อาทิตย์ อ่าเสาร์อาทิตย์ นั่นล่ะ ป้าปุ๋ยก็เลยบอกว่าอาทิตย์นี้ฉันฉันยังบ่พร้อมขอเป็นอาทิตย์หน้าได้บ่เขาก็บอกว่าได้ว่าซั่นว่า ก็คือ คือว่าได้ของเขาก็คือเขารับรับเฮาแล้วรับเฮาทำงานแล้วแต่ว่า ป้าปุ๋ย คิดว่าเขาสิโทรมาตามป้าปุ๋ยอีกทีนึงแต่เขาบ่โทรตามป้าปุ๋ยก็รอโทรศัพท์จากเขาเขาก็บ่โทรตาม ป้าปุ๋ยก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปเสาร์อาทิตย์ป้าปุ๋ยก็บ่ได้ไปเพราะว่าเขารับป้าปุ๋ยแล้ว เพียงแต่อาทิตย์นั้นป้าปุ๋ยบ่ได้บ่สามารถไปทำได้อาทิตย์ต่อไปป้าปุ๋ยบอกเขาว่าจังซั่นเขาอาจเขาก็สิรอป้าปุ๋ยแต่ป้าปุ๋ยก็รอโทรศัพท์จากเขาคือกัน บัดนี้ เขาก็บ่โทรมาป้าปุ๋ยก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยคิดว่าเขาคงบ่เอาป้าปุ๋ยแล้วล่ะป้าปุ๋ยก็บ่ได้ไปอีกเลย ก็ ก็บ่ได้ไปอีกเลยป้าปุ๋ยก็ไปไปหางานใหม่แต่ว่าช่วงนั้นก็ยังบ่ทันได้ออกจากโรงแรมป้าปุ๋ยก็ไปสมัครงาน care home ก็ได้ พอไปสมัครงาน care home แล้วก็เลยออกจากโรงแรม ก็ทำความสะอาดล่ะค่ะ care home ก็ได้บ้านพักคนบ้านพักคนชราเนาะก็ทำความสะอาดนี่แหละค่ะ วันนี้ ทำงานทำอ่าบ้านบ้านพักคนชราได้ประมาณ กะ กะเฮ็ดบ่เต็มมื้อคือคือกันค่ะเลิกประมาณบ่ายโมง ไปทำเจ็ดโมงเลิกบ่ายโมง มานี่ ก็อยากหาเงินเพิ่มเนาะ ก็อยากหาเงินเพิ่มค่ะหมู่ก็บอกว่ามามาสมัครว่าซั่นว่าเดี๋ยวพี่สิฝากให้ว่าซั่นพี่ที่ไปเจอกันอยู่โรงเรียนนั่นแหละ เนี่ยที่เราเป็นครูพี่สิฝากให้ว่าซั่นว่าก็เลยไปอีก อ่าก็ไปสมัครโรงพยาบาลโดยตรงแล้วค่ะก็เลยไปไปสมัครอีก ก็เลยได้ มานี่ก็เฮ็ดพาร์ทไทม์ยามมื้อแลงค่ะเลิกจาก care home แล้ว เลิกจาก care home แล้วก็มาเฮ็ดงานโรงพยาบาล เริ่มงาน เฮ็ดงานโรงพยาบาลเริ่มงานสี่โมงครึ่ง ก็อยากเฮ็ดงานสอง job เพื่อเงินมันสิได้หลายขึ้นเนาะเพื่อจะได้มีเงินส่งทางบ้านเก็บเจ้าของมีเก็บนำ อันนี้ ก็เลยได้โรงงานอ่าโรงพยาบาล บ่ายสี่โมงเลิกสองทุ่ม ทุกมื้อค่ะอยู่โรงพยาบาลเนาะ อ่าบ่ายสี่โมงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ อยู่โรงพยาบาลแต่ว่าอยู่ care home เฮ็ดประมาณอยู่เฮ็ดประมาณห้ามื้อค่ะอยู่ care home เนาะ นั่นล่ะบัดนี้ ป้าปุ๋ยก็อุ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมามันเมื่อยมันสอง job แหมค่ะมันมันเดินทางจังซี่นะมันบ่เมื่อยเฮ็ดงานดอกมันเมื่อยเดินทาง บัดนี้ก็เลย ก็เลยว่าโอ๊ย อยากออกจาก care home มาเฮ็ดงานโรงพยาบาล ก็เลยมาขอ มาขอมาขอทางโรงพยาบาลว่าอ่าขอ full time ได้บ่ เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้มี full time ป้าปุ๋ยก็เลยเฮ็ดพาร์ทไทม์ไปก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีตำแหน่งว่างเดี๋ยวสิให้เฮ็ดงาน full time ว่าซั่น ป้าปุ๋ยก็เมื่อยเดินทาง มานี่ช่วงนั้นก็มีโอหลายเด้อยู่โรงพยาบาล ป้าปุ๋ยก็เลยไปลาออกอยู่อั่นอยู่ care home เขาก็บ่พอใจ ว่าป้าปุ๋ยออกเฮ็ดงาน care home ก็ได้เงินเดือนดีด้วยค่ะเด้อ ได้เงินเดือนดีคือกันมานี่ป้าปุ๋ยป้าปุ๋ยก็เลยลาออกจาก care home มาเฮ็ดงานโรงพยาบาล ก็เฮ็ดโอเอาค่ะเฮ็ดโอเอาอยากได้เงินหลายก็เฮ็ดโอเอามันก็มีเงินอ่ามีมีโอตลอดเนาะป้าปุ๋ยก็เฮ็ดโอ อ่าเป็น contract contract อ่า ของอ่า เอ็น เอช เอส เอ็น เอช เอส ก็คือของพวกรัฐบาลนี่แหละค่ะเป็น contract เขาได้เป็นลูกจ้างของรัฐบาลเนาะค่ะเนาะบ่ได้เป็นลูกจ้างของเอกชนค่ะ นั่นแหละป้าปุ๋ยก็ได้เป็นอ่า contract เป็นอ่าลูกจ้างของรัฐบาลเนาะ ป้าปุ๋ยก็ได้เงินทุกอย่างค่ะเงิน London Weighting London Weighting ก็คือคล้ายๆเงิน อ่าเงินอีหยังเงินสนับสนุนอีหยังจักอย่างนี่แหละค่ะเขาเอิ้น London Weighting เนาะแต่ว่ามันก็สิบ่ได้คือกันทุกโรงพยาบาลเด้อค่ะเด้อ อ่ นั่นแหละป้าปุ๋ยก็ได้ตรงนั้นมานำก็ได้ อ่า อ่า อหยังก็ล่ะ อ่าเวลาเขาบ่สบายป้าปุ๋ยก็ได้จ่าย แต่บาง แต่เดี๋ยวนี้ อ่าพนักงานของบริษัทบ่ได้จ่ายเด้อค่ะเด้อถ้าเกิดถ้าเกิดป่วยเนาะ ของเอกชนนะคะถ้าเกิดลาป่วยนี่บ่ได้จ่ายค่ะ นั่นแหละจังพวก bank holiday พวกกันวันนักขัตฤกษ์อหย่างต่างๆเสียป้าปุ๋ยก็ได้ ได้ double แล้วก็ได้วันหยุดมาเพิ่มอีกมื้อนึงเนาะมันก็สิดีตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ดีตรงที่เขาได้เป็นเอ่อ contract ของรัฐบาลนี่แหละค่ะ contract ของของอัน เอ็น เอช เอส นี่แหละ มาเรียน ป้าปุ๋ยก็ลาออกจาก care home มาเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล ป้าปุ๋ยก็พยายามขอ full time ค่ะ ก็บอกเหตุผลเข้าไปว่า ช่วงนั้นป้าปุ๋ยก็สิหาซื้อบ้านใหม่นำ อีกอ่า เพราะว่าอยู่แฟลตมาประมาณสี่ปีแล้ว ก็เฮ็ดงานมาเรื่อยๆจนว่าจนว่าอ่าสามปีสิเข้าปีที่สี่ค่ะ นั่นแหละก็เลยอยากมีบ้าน บ่อยากอยู่แฟลตแล้ว อยากมีบ้าน ก็เลยหาบ้าน ซื้อบ้าน ก็เลยไปขอ full time โรงพยาบาลว่าฉันมีอ่าฉันมีความจำเป็นฉันต้องส่งบ้านอ่าฉันมีเงินบ่พอที่จะส่งบ้าน ฉันต้องการงาน full time เพื่อจะอ่าได้เงินตรงนี้มาส่งบ้านว่าซั่นว่า อ่า หัวหน้าผู้จัดการเขาก็บอกว่าเออมีหม่องนี้ว่างบอร์ดนี้ว่าง อ่าเธอต้องการบ่เธอสิเอาบ่ก็บอกว่าเอาอยู่หม่องใดก็อยู่ได้ ฉันเฮ็ดงานอยู่ไสฉันก็อยู่ได้อยู่วอร์ดใดฉันก็เฮ็ดได้ นั่นแหละป้าปุ๋ยเฮ็ดงานอยู่วอร์ดตรงอยู่โรงพยาบาลวอร์ดนี่ มาสิบสิบสี่ปี สิบสี่ปีค่ะ อยู่วอร์ดเก่า ขอเขาย้ายเขาก็บ่ให้ย้ายหัวหน้าก็บ่ให้ย้าย เธออยู่หม้องนี้ล่ะว่าซั่นว่าเธอไปไสบ่ได้เธอต้องอยู่นี่ว่าซั่นว่า <laughs> นั่นล่ะเขาบอกว่าเธอเฮ็ดงานดีว่าซั่นเขาก็เลยบ่ให้ไป สิบสี่ปีพี่ป้าปุ๋ยอยู่วอร์ดเก่าเนาะ นั่นแหละค่ะชีวิตก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เป็นเพราะว่าเฮา เฮาสู้เฮาเฮ็ดงานเพื่อจะอยากได้เงินตรงนี้ มาจุนเจือครอบครัว เพื่ออยากได้เงินตรงนี้ เป็นเงินเก็บ เป็นเงินอบอดออมของเฮาเป็นเงินออมของเฮาเนาะค่ะเนาะป้าปุ๋ยนั่นแหละป้าปุ๋ยก็พยายามสู้มาตลอด เฮ็ดงานตลอดเราก็เก็บ เพราะว่า ค่าบ้านนี่ก็ซอยลุงบ๊อบแค่ <laughs> เห็นลุงบ๊อบเป็นคนสิลุงบ๊อบก็ใจดีใจดีเด้อค่ะเด้อเห็นเป็นคนบูหวาม ป้าปุ๋ยบ่ได้ซอยหยังเลยค่ะซอยค่าบ้านแค่สองร้อยปอนด์ ค่า mortgage สองร้อยปอนด์ นอกนั้นป้าปุ๋ยก็บ่ได้จ่ายหยังเลย ค่าอยู่ค่ากินป้าปุ๋ยบ่ได้จ่าย ค่าบิลต่างๆป้าปุ๋ยก็บ่ได้จ่ายอันนี้คือความโชคดีอีกอย่างหนึ่งของป้าปุ๋ยเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะ นอกนั้นป้าปุ๋ยก็ใช้จ่ายส่วนตัวส่งบ้านแน่ส่งบ้านก็บ่ได้ส่งทุกเดือนเด้อค่ะเด้อ ถ้ามีความจำเป็น ป้าปุ๋ยบ่ได้ป้อนให้ทุกเดือนทุกเดือนป้าปุ๋ยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแบบนั้น สิบ่ให้ทางบ้าน มีความเคยชินแบบนั้น สิบ่ให้ทางบ้านสบายเกินไป ต้องช่วยเหลือตัวเองนำ ป้าปุ๋ยสิบ่ได้ส่งทุกเดือน ป้าปุ๋ยก็สองสามเดือนแต่ว่าสองสามเดือนส่งทีหนึ่งป้าปุ๋ยก็ส่งหลาย เนาะค่ะเนาะป้าปุ๋ยก็สิส่งหลายส่งเป็นก้อนจังซี่นะ นั่นล่ะป้าปุ๋ยก็สิเป็นแบบนั้นนั่นล่ะค่ะ ป้าปุ๋ยก็สิสู้สู้ตลอดค่ะสู้สู้อีหลีป้าปุ๋ยนี่สู้บ่สู้ก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะในเมื่อเฮามาแล้วเฮาก็ต้องสู้ สู้แล้วก็เฮาก็ต้องอดทนนำ อดทนทุกสิ่งทุกอย่างค่ะอดทนกับ อ่า กับการสื่อสาร <laughs> กับคนในครอบครัวบ่ฮู้เรื่อง เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว คลิปนี้ป้าปุ๋ยก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ <laughs> เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวป้าปุ๋ยก็สิมาเว้า เป็น step step ไปเนาะค่ะเนาะว่าชีวิตป้าปุ๋ยมาอยู่แบบใดของแต่ละของแต่ละ step ของแต่ละปีเนาะค่ะเนาะเพราะว่า คลิปนี้มันก็สิยาวเกินไปค่ะป้าปุ๋ยก็สิ จบไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปป้าปุ๋ยก็สิมาเว้าสู่เพื่อนๆฟังอีกว่า step ต่อไปมันเป็นจังไดความอดทนของ การได้การมาอยู่เมืองนอกมันเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะก็ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณอีกแล้วล่ะค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ทนฟังป้าปุ๋ยเนาะกับเขาเขามาฟังป้าปุ๋ยหลายๆเด้อค่ะเด้อ <laughs> ว่าชีวิตป้าปุ๋ยใน ยู เค เป็นจังได <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมเพื่อนเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อก็อย่าลืมกดติดตาม อันสิ่งสำคัญ อันอย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะเด้อขออีกแล้วเนาะอย่าข้ามโฆษณา <laughs> ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะค่ะขอบคุณขอให้ เอฟ ซี ให้เพื่อนๆทุกคนจงมีความสุขความเจริญในชีวิตเนาะค่ะเนาะ เจริญในหน้าที่การงานเจริญทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะเด้อเจริญ สติปัญญาเจริญในความคิดเจริญในสติปัญญาเจริญในหน้าที่การงานนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนด้วยค่ะเด้อค่ะเจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ รักป้าปุ๋ยน้ำเนี่ยเด้อค่ะรักน้อยๆแต่ให้นานๆนะคะ <laughs> อุดี <laughs> วันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายค่ะ